สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลแล้วก็ของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 999636 สำหรับ 99 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 96 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม 636 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางมา 99 นะครับผมล่างชุด 6 ตัว สำหรับ 9669 แอดมินเจาะข้ามนะครับผมมาในชุดวิน ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 7 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี 9 8 3 4 6 2 นะครับผม มีอยู่ที่ 9 6 และก็ 3 9 มี 91 92 94 95 และก็ 97 6 จะมี 62 63 62 64 นะครับผม 65 67 และก็ 68 สำหรับ 3 นะครับผม 32 34 35 37 และก็ 38 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 99 66 และก็ 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางเป็นชุดวินนะครับผม 842 นะครับผม 194 968 134 538 แล้วก็ 693 แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมวิ่งรูด 6 กับ 3 สำหรับ 9 นะครับผม 91 94 95 นะครับผม สำหรับ 6 มี 67 68 65 สำหรับ 3 นะครับผม 34 35 แล้วก็ 37 นะครับผม สายเบิ้ล 6633 สำหรับ 3 ตัวชุดวิน 6 ประตูนะครับผม 842 968 693 และก็ 134 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ